สวัสดีครับผม เอฟ ซี ศุภเดชนะครับ ก็วันนี้บริการดีๆจาก เอฟ ซี ศุภเดชนะครับ บริการเซ็นสัญญาคุณพี่สมหมายนะครับ จัดในรุ่น อีซูซุ Mu X นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว Phantom นะครับ ล้านกว่าๆ <laughs> โอเคนะครับ ก็อาชีพเกษตรกรนะครับ ซื้อง่ายๆ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ
ของแท้แท้วะ
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูว่าถีบแท้กูว่าถีบแน่มึงต้องโดนตีนถีบหน้ากระแทก
ก็แท้
ของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้
มึงก็ดูไว้ ของจริงมึงดูไว้
ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมารั่ว
แล้วคนกระโถก
คนกระโทกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกูดึงมากระแทก
เอาถีบหน้ามึง กระแทก
แทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทก
กระแทก
ฟันหน้ามึงก็โยกไปกระแทก
กระแทก
ฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทก
กระแทก
กะเชาะแล้วกระเชาะกระแทกกระโทกกระทากระโทกกระแทก
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้